สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างเก่งบรบือนะครับ วันนี้มาดูคันนี้นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ใช้เข้าร่องมันร่องอ้อยนะครับผม คันนี้ลูกค้าจากอำเภอหนองกุงศรีนะครับ บ้านหนองริวหนังนะครับอำเภอหนองกุงศรีนะครับหมู่หนึ่งนะครับ ลูกค้าต้องการใช้ ในไร่มันสำปะหลังนะครับ ตอนนี้ความกว้างอยู่ที่ ล้อหน้านะครับเจ็ดสิบสี่เซนล้อหลังอยู่ที่เจ็ดสิบแปดเซนนะครับ โครงเกียร์เป็นโครงสยามสามเกียร์เดินหน้านะครับก็คือ เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งนะครับ คันนี้ลูกค้ามีเพิ่มเติมก็คือ ติดตั้งสตาร์ทกุญแจนะครับสตาร์ทกุญแจ แล้วก็ โรตารี่นะครับโรตารี่ หัวลูกค้าไม่ไม่ไม่ บอกว่าไม่ต้องทำสีก็ได้นะครับก็เลยก็เลยไม่ได้ทำนะครับ ก็มีเพิ่มเติมก็คือไฟเลี้ยว ไฟเบรกนะครับ คันนี้มีไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับอันนี้สตาร์ทตรงตำแหน่งนี้นะครับ คันนี้นะครับสำหรับคันนี้ นี่นะครับไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวซ้าย นะครับเลี้ยวซ้าย นี่นะครับโครงสยามนะครับสามเกียร์ครับจะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้เลยนะครับ เกียร์เดินหน้านะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ โครงสยามสามเกียร์จะมีเบรกนะครับมีคลัตช์มีคันเร่งนะครับซ้ายสุดนี้คือที่เห็นก็คือคลัตช์นะครับกลางนี้ก็คือเบรกนะครับ ขวานี่คือคันเร่งนะครับผม ล้อหน้าขอบสิบนะครับล้อหลังขอบสิบเก้านะครับสี่ห้าศูนย์ขอบสิบเก้านะครับ ตอนนี้ล้อหลังอยู่ที่เจ็ดสิบแปดเซนนะครับแต่ว่าไอ้พวกโครงสยามนี่มันจะปรับซ้ายขวาได้นะครับ ถ้าถ้ามีใครถ้าใครมี เอฟ ซี ท่านไหนมีโครงสยามจะทราบนะครับว่าไอ้ตัวล้อมันอ่ะมันปรับได้นะครับ แต่ตอนนี้ไอ้ตัวล้อล้อขวานี่น่าจะปรับเกือบสุดแล้วนะครับ ไอ้ล้อซ้ายนี่ก็น่าจะปรับได้อยู่นะครับตอนนี้น่าจะเข้ามาอีกได้ประมาณสัก สี่ห้า เซนนะครับ สี่ห้า เซน เพราะว่าไอ้ตัวมูเล่ผมไปเพิ่มเป็นอีกร่องหนึ่งนะครับเพราะปกติแล้วโครงสยามจะมีแค่สองร่องนะครับมูเล่ตัวหลังนะฮะมีแค่สองร่อง ผมก็เลย ไปเชื่อมเพิ่มอีกร่องหนึ่งนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ ก็ตอนนี้โรตารี่นะครับโรตารี่ พื้นที่ทำงานมันอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับ ก็คือไม่ไม่เกินตัวรถ ตัวรถเจ็ดสิบแปดนะครับเกินตัวรถมานิดหน่อยนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม เกินตัวรถมานิดหน่อย ไม่ถึงแปดสิบหรอกครับแต่คือความความกว้างของตัวนี้นะครับขอบนี้นะฮะถึงขอบนี้นะครับก็คือแปดสิบเซนแต่พื้นที่ทำงานก็ลดลงมาหน่อยครับประมาณน่าจะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเซนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ไอ้ตัวนี้ ยังไม่ได้ทำสีนะครับลืม <laughs> ก็เลยเอามาทดสอบก่อนนะครับ มีกำหนดส่งวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับที่จะถึงนี้นะครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็น ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ สตาร์ทกุญแจพร้อมนะครับ เตี้ยก็ อยู่ประมาณนี้นะครับความเตี้ยนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ก็เดี๋ยววันนี้ทดสอบโรตารี่ดูก่อนนะครับ ว่า ติดปัญหาอะไรไหมนะครับก็พื้นที่ก็ เป็นไร่มันสำปะหลังเก่านะครับ ไอ้ตรงตรงนู้นที่เห็นรอยไถนั่นก็คือ มาลองทดสอบ แซด ที วันนั้นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับโครงสยามสามเกียร์เดินหน้านะครับ ก็มีคันหนึ่งนะครับอยู่ที่บ้านผมนะครับเป็นโครงทะเลทองนะครับ แต่ว่าล้อหลังมันจะไม่เหมือนกับคันนี้นะครับล้อหลังมันจะเป็นบาง แอล นะครับขอบสิบสองนะครับ บาง แอล ขอบสิบสอง แต่ก็จะเตี้ยเหมือนกันนี่แหละฮะ เอ่อมันจะเป็น ทะเลทองคันนั้นมันจะเป็นโครงเหล็กเหมือนกับพวกอาบิ๊กจิ๋วช้างสยามช้างเหล็กนะครับไม่ไม่เหมือนกับไม่เหมือนโครงสยามนะครับ มันจะเป็นโครงมันจะเป็นโครงเกียร์เหล็กเอาง่ายๆมันเป็นโครงเกียร์เหล็กนะครับแต่ก็เตี้ยนะครับ เตี้ยแล้วก็ช้านะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองนี่ช้านะครับ ยังไม่ได้รีวิวนะครับคันนั้นยังไม่มีเจ้าของนะครับตอนนี้กำลังปรับปรุงพัฒนาอยู่นะครับ ให้มันใช้งานได้หลากหลายนะเพื่อเพื่อตอบโจทย์ของลูกค้านะครับก็เลยก็เลยยังไม่มีเจ้าของ นะครับ คันนั้นนะครับ ก็ถ้าลูกค้าต้องการ เข้าไร่อ้อยเข้าไร่มันเข้าไร่อ้อยต้องการตะแกรงซ้ายขวาก็แจ้งมาได้นะครับอันนี้ ลูกค้าไม่ได้แจ้งนะครับ ก็คือก็คือต้องการแบบไหนต้องการถังปุ๋ยต้องการถังหน้าถังหลังก็คือต้องการแบบไหนก็แจ้งผมมาได้นะครับก็เดี๋ยวก็จะจัดให้ ตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับจาก กระนวลนะครับ ให้ผมลองทำผ่านหน้าข้างหน้านะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไอตัวทะเลทองนั่นแหละครับกำลังปั้นอยู่นะครับ กำลังปั้นอยู่นะครับ ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับก็มีอะไรมีก็แชร์ไอเดียนะครับผมก็จะได้ ลองทำดูนะครับ ถ้ามันเป็นไปได้ก็ก็สบายเรานะครับ ลดการใช้แรงงานนะครับ ลดเวลาลดการใช้แรงงานนะครับ เพราะตอนนี้เราก็ต้องแข่งกับเวลานะครับ แข่งกับเวลา ก็เดี๋ยวจะมาลองดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตีได้ไหมนะครับ ไม่ไถนะครับ วันนี้ผมไม่ตีไถนะฮะ ก็คือจะตีสดเลยนะครับก็ประมาณนี้มันเป็นไร่ไร่ไร่มันสำปะหลังเก่านะครับเดี๋ยวจะตีตีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าผลเป็นยังไงนะครับได้ปรับปรุงแก้ไขตรงไหนหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมกำลังใช้เกียร์หนึ่งอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่ง ไอสายพานสั่นแรงนะครับไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึง แต่ว่าตอนนี้ก็ได้อยู่เดี๋ยวลองลองดูไปก่อน ตอนนี้เกียร์หนึ่งนะครับอยู่ที่เกียร์หนึ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับสปริงใหม่นะครับเผื่อเป็นที่สปริงนะครับ เพราะว่ามันตึงมาก ตึง ตึงเกินไปนะครับ เพราะว่าสายพานตอนนี้ก็ตึงอยู่แล้วนะครับสายพานตึงอยู่แล้วเดี๋ยวลองลองเอาสปริงออกก่อน ผมไม่รู้ว่ามันสั่นเกิดจากสายพานหรือเกิดจากอะไรนะเดี๋ยวดูที่สายพานก่อนนะครับ กล้องครับกล้องมาดูดูหน่อยครับมัน ได้ไหมครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับตอนนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ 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 ก็ปั่นได้อยู่นะครับก็นั่นได้อยู่นะครับ นี่เลยนะครับ ดินตอนแรกมันเป็นอย่างนี้นะครับสภาพดินนะครับ นี่นะครับ ก็หลังจากปั่นก็จะเป็นสภาพนี้นะครับ ถ้าดินชุ่มน้ำแบบนี้ก็สบายนะครับปั่นได้เลยนะครับ ก็ถือว่ายังยังชุ่มน้ำอยู่นะครับดินนะครับหญ้าก็ออกนะครับ ปั่นปั่นแล้วกวาดหญ้าทำคาดกวาดหญ้าออกน่าจะดีนะผมว่านะอันนี้ผมก็ไม่มีความรู้นะครับแค่เสนอแนวความคิดไปเฉยๆนะครับ คือผมไม่มีความรู้เรื่องการทำไร่นะครับ อันนี้แค่เสนอความคิด นะปั่นแล้วเราก็เอาติดคาดข้างหลังนะครับเขี่ยดินออกเขี่ยหญ้าออกนะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ ผมว่าสปริงออกนะครับลองดูก่อนไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรที่มัน มันแกว่งนะครับ ตัวนี้ก็มีช่วยเลี้ยวนะครับนี่ซ้ายขวานะครับมีนะครับแต่ตอนตอนนี้น็อตมันหลุดนะครับ น็อตหลุดหายน็อตตัวเมียหลุดหายนะครับ ผมน่าจะพอรู้แล้วนะครับว่าทำไมมันสั่น ก็คือเหมือนกับว่าดินมันไม่โดนไถนะครับมันไม่โดนไถ แล้วทีเนี้ย แรงที่มันเหวี่ยงไปอ่ะมันก็เหมือนกับต้าน ต้านเยอะนะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวใส่สปริงคืน ก็คือมันเหมือนว่าดินมันต้านนะครับมันต้านตัวนี่นะครับมันก็เลยทำให้ให้ตัวมันสั่นนะครับ ให้ตัวมันสั่น แต่ถ้ามันเป็นดินไถอ่ะมันอาจจะอาจจะไม่ต้านนะครับเหมือนคัน แซด ที หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ มันจะไม่มันจะไม่สั่นนะครับไอตัว แซด ที หนึ่งร้อยยี่สิบมันจะไม่สั่นเลยนะครับถ้าสังเกตนะครับ เพราะว่ามันโดนไถไปแล้วแค่ตีดินให้มันละเอียดแต่อันเนี้ยมันมันเหมือนกับว่า ดินมันไม่โดนไถนะครับก็คือมันไม่ไม่ยังไม่พรวนดินนะครับ มันก็เลยสั่นนะครับ มันโดนต้านนะครับ ตอนนี้มันไม่ทำงานนะครับเพราะว่าสายพานมันออกจากร่องนะครับมันกระเด็นออกจากร่องแสดงว่าไอ้ตัวบังเนี่ย มันห่างจากร่องนี่มากเกินไป ผมก็ไปแก้โดยการให้มันขยับเข้าเหลือสักสองสามมิลนะครับแค่นั้นนะครับไม่ให้มันกระโดดออกจากร่องนะครับเวลาเรายก อันนี้มันโดดออกจากร่องเพราะเวลาเรายกมันก็โดดออกนะครับมันกระโดดออกแสดงว่ามันเหลือแก็บตรงเนี้ย มันเหลือระยะห่างตรงเนี้ยมากเกินไปนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมดันสายพานเข้าไปอยู่ในร่องของมันนะครับ เดี๋ยวก็ไปถึงบ้านเดี๋ยวแก้ไขไม่มีอะไรเยอะนะครับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว สายพานออกจากร่องก่อน ก็ให้ไปแจ้งว่าโอเคนะครับเมื่อกี้เอาสายพานออกจากร่องตัวนี้แล้วนะครับก็คือมันแคบลงหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวปรับใหม่นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ยังไม่ได้ทำสีนะครับ ไม่มีประเด็นนะครับ อันนี้ผมผมไม่ได้ขันนะครับมันลืมมันคายมั้งนี่ ผมไม่ได้ขันนะครับดังก็แก้งก็แก้งอยู่ นะ จะได้ไม่หลับนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมลองเกียร์สองนะครับ เดี๋ยวลองเกียร์สองดูนะครับ อันนี้คือเกียร์สองนะครับ โอ้เร็วจัดนะครับไม่ไหว อ่าได้ตัวนี้ได้เกียร์สองครับนี่เกียร์สองเมื่อกี้น่าจะเกียร์สามครับ เกียร์สองนะครับนี่ ข้อดีของโครงสยามก็คือเกียร์หนึ่งมันช้านะครับ มันช้านี่ถ้าสมมุติว่าใช้งานพวกโรตารี่เนี่ยผมว่าโอเคนะครับก็เหมือนกับตอนนี้ที่ผมผมดูโครงทะเลทองอยู่นะครับ โครงทะเลทองเนี่ยเกียร์หนึ่งมันช้านะครับมันมันน่าจะเหมาะสมกับโรตารี่นะครับโครงทะเลทองนะครับ แต่ว่าไอ้พวกบิ๊กจิ๋วเนี่ยมันวิ่งเร็วนะครับ อันนี้ผมกลับมาใช้เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งนะเกียร์หนึ่งอยู่ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์หนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมจะตบไปลองเกียร์สองนะครับ ผมจะลองไปที่เกียร์สองนะครับ โอ้ไม่ใช่เกียร์สองแล้วมั้งครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเกียร์ก่อนครับ อ่าอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเกียร์สองนะครับ แต่ก็สั่นเยอะนะครับน่าจะ น่าจะพวนไม่ทันนะครับน่าจะรอบพวนไม่ทันนะครับ แต่ถ้าเราเหยียบคลัตช์ช่วยมันก็น่าจะได้อยู่นะครับ แต่เหมาะสมสุดน่าจะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่ง แต่ก็อาจจะทำงานได้ช้านะครับแต่ก็ประสิทธิภาพก็น่าจะเยอะกว่านะครับ ไปดูที่ประสิทธิภาพการทำงานนะครับว่าเรา เราพอใจแค่ไหนนะครับ ให้เลือกใช้งานนะครับ ก็ถือว่าโครงสยามนี่ก็ก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งช้านะครับได้ ก็ไปดูที่เครื่องยนต์ด้วยนะครับความเหมาะสมของเครื่องยนต์นะครับมันมีหลายปัจจัยนะครับมีหลายปัจจัย อันนี้ผมจะเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่ง นี่เกียร์หนึ่งช้านะครับทำงานไปเรื่อยๆนะครับ แต่มันจะช้านะครับเราก็จะได้งานช้าหน่อย มันสั่นนะครับเพราะว่าดินมันมันยังไม่โดนไถนะครับ เราพรวนไปเลยอย่างเงี้ยมันจะสั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองไอ้ตัวที่เราไถไปแล้วนะครับว่ามันจะสั่นไหมนะครับ เพราะว่าแรงกระแทกคือแรงมันโดนแรงกระทำครับ ง่ายๆมันโดนโดนแรงต้านของดินนะ อันนี้พื้นที่หญ้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับดูพื้นที่หญ้า ถ้าใครคิดว่าเหมาะสมกับพื้นที่ไร่มันไร่อ้อยตัวเองก็มาสั่งได้นะครับ อันนี้เป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบนะครับก็คือสิบเอ็ดแรงนะครับก็จะมีกระดูกมันสำปะหลังนะครับ ก็น่าจะพวนประมาณนี้แหละครับ ถ้าใครไม่รีบก็โอเคอยู่นะครับ อันนี้ผมกดไม่ให้มันสั่นดูนะครับ ผมกดให้ตีนตีนไอตัวโรตารี่นะครับกดลงไปนะครับ แต่เราก็ต้องเร่งเครื่องแรงหน่อย ดูนะครับสปริงนะครับ ดังสนั่นเลยนะ อ่าเกียร์สองนะครับตัดเกียร์สองไปเลยนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือเกียร์สองนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเร็วมันก็คือมันมันไม่โดนไถนะเอาง่ายๆมันไม่โดนไถนะครับมันไม่ได้พรวนดินกดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองไอ้ตัว ไอ้ที่ไถไปแล้วนะครับว่ามันจะสั่นไหมนะครับ นี่ขนาดเกียร์สองนะครับนี่ นี่นะครับเกียร์สองนั่นเนี่ย อันนี้อันนี้ไอไอตัวนี้ก็คือไอที่ลองไปเมื่อวานนะครับ ไอปั่นกันไปวันก่อนนะครับ ที่ไปส่งนะครับ โอ้ โอ้เกียร์สองนะครับไม่ไหวนะครับ มันเร็วไปนะครับ เอาเกียร์หนึ่งนะครับ อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับชิวๆ มันก็ยังสั่นอยู่นะครับ สปริงก็น่าจะไม่ตึงนี่นี่นี่จังหวะไม่สั่นนะครับอ่านี่จังหวะสั่น สั่นจนไม่ดังนะครับ ล้อซ้ายมันจะเอียงข้างนึงนะครับมันอยู่ในร่องนะครับมันก็จะกินลึกหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอบนี้รอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ไอ้ตรงนี้ไม่ได้ไถนะครับ คือผมเร่งเครื่องแรงกับเร่งเครื่องไม่แรงอัตราการสั่นมันก็ต่างกันนะ อันนี้ผมเบาเครื่องนะครับมันจะไม่สั่น อ๋อสายพานมันตกร่องนะครับตอนนี้สายพานมันอยู่มันอยู่นอกร่องอยู่นะครับ ตรงสปริงครับ แล้วก็ไอตัวตีนมันก็ลากดินอยู่นะครับ ตัวตีนฝั่งซ้ายนะครับ ตากล้องเดินไปดู ดูหน่อยว่าหญ้ามันขาดไหม เดินไปดูหญ้าให้ เอฟ ซี หน่อย มันเป็นไง อ๋อ หญ้ามันลอยอยู่บนอากาศหรือว่ามันจมอยู่ในดิน เอ๊ะตรงหญ้าหนาๆเนี่ยออกไหม อ๋อมันก็มันก็ออกอยู่นะครับ ก็จะมีคาดว่าเอาอีกเอามันออกไปอีกทีนี่ก็น่าจะแจ๋ว โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ อำเภอหนองกุงศรีนะครับบ้านหนองริวหนังนะครับบ้านหนองริวหนังอำเภอหนองกุงศรีนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมถ้าต้องการจะไปชมก็ ติดต่อโดยตรงที่ผมได้นะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ทิ้งเบอร์ไว้ให้ ว่าอยู่ตำแหน่งไหนนะครับของหมู่บ้านนะครับของไร่นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับคันต่อไปนะครับตอนนี้มีคิวอยู่สิบเอ็ดคันนะครับสิบเอ็ดคัน ก็เป็นทำนาซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ลากจูงนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ